สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่า สบายดีอยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องบ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่า มาล่าเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องพ้อกันวันที่28พฤศจิกายนพี่น้อง คนส่องป่ายังรอล่าเห็ดคือเก่าอยู่พี่น้อง มาลุ้นนำกันสิหมานบ่มื้อนี้ เป็นเห็ดฤดูหนาวเหรอเด้อพี่น้อง ลุ้นนำกันพี่น้องสิหมานบ่หมาน พ้อกันคือเก่าพี่น้องพ้อกันยามเช้าๆของวันที่28พฤศจิกายนกับคนส่องป่ากับยายเกด พ้อกันอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าพี่น้อง คนส่องป่าก็ยังเลาะล่าเห็ดเก็บเห็ด ฤดูหนาวคือเก่าพี่น้องกับยายเกดคนเดิม
สวัสดีค่ะ
ลุ้นนำกันพี่น้อง สิยังมีบ่เห็ด หลักๆสิเป็นเห็ดหยัง
มันเฒ่า
ยายเกดพ้อแล้วเนาะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง ดอกงามๆยังมีให้เก็บอยู่ดอกแรกแหกหมานผู้ขาเนาะ
เออออกบังหมูโดด
<laughs> เอาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ต้นไม้ต้นไรก็เริ่มใบร่วงใบหล่นละพี่น้องเอ้ย เข้าสู่ฤดูหนาว อีกหน่อยก็เป็นฤดูแล้งละ ใบไม้เริ่มผลัดใบละพี่น้อง คนส่องป่ายังเดินล่าเห็ดคือเก่าอยู่ ลุ้นนำกันไปยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมีบ่เห็ด พ้อกันวันที่28พฤศจิกายนพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้องผึ้งขาลาย
เออสิได้แต่เฮ็ดอันนี้แล้วมันอู้ขา
ดินแห้งก็ยังเบินเกิดอยู่น้อยล่ะเอ้ย ดอกงามซ้ำ แดงซ้ำดอกหนึ่งพี่น้อง ยังหลงเหลืออยู่
อู้สีสัน
สีงามคัก พออีกสองดอกพี่น้องงามๆเลยผึ้งขาลายป๊าดดอกแม่
จูมเนาะ
จูมงามๆเลยพุ่น
ตะแกรงแตะ
อันตันอยู่ อีกดอกหนึงพี่น้องดอกนี้แห้งงามแห้ง
กับเหยียบผู้ยางก้อนก็ได้
เกือบเหยียบบางหัน ยางก่อนยายเกดเห็นน้ำก้น เอ้ยดอกนี่โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนานี่แกงหวานหวาน ลุ้นไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่ากับการเก็บเห็ดปลายฤดู28พฤศจิกายนพี่น้อง ยังพอมีได้เก็บอยู่ ดำดอกหนึงพี่น้องงามงาม
ลงหรืออุ้ยขา
สะอ่อนสีสัน
อ่ะ
อวบ
ตัดเชือไว้
อย่างงามเลย ยังพี่มีได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ดอกหนึงพี่น้องผึ่งดำ
อุ้ยงามขนาด
เห็ดหน้าหนาวงามบ่มีห้อยแทะห้อยกัดเลย อ้าวพี่น้องยายเกดพออีกแล้วดอกงามๆพี่น้องผึ่งขาลายคือเก่า โอ้ยแม่ดอก
แต่สะอ่อนเนาะ
สะอ่อนขา
อ่ะตัดเสือไว้นำ
งามดอกงาม เห็ดหน้าหนาวนี่งามอีหลีพี่น้อง
นี่ดอกนึง
พุ่นดอกหนึง เนาะส่งไปตามานอยู่ดอกนึกว่าสิเบิดไปแล้วพี่น้อง
พอได้เก็บอยู่
พอได้เก็บอยู่ยังพอได้เก็บได้แกงอยู่ ดอกนึงพี่น้องผึ่งขาไล่ ที่มีแต่เห็ดตัวนี้ละพี่น้องมันปลายฤดูหนาหนาวละเห็ดอื่นบ่ค่อยมีละ ยังงามอยู่ ดอกนึงพี่น้องงามๆผึ่งขาลายก็มีแต่ดอกงามๆมานี่
เฮ้ยบานพอดี
บ่เฒ่าเนาะ
บ่เฒ่าคือคนเก็บดอก
ดอกนึงพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเห็ดผึ่งกินได้คือกันพี่น้อง
เห็ดเพิงเขา
หน้าหนาวแล้วยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง นั่นตายจะเกตได้แกงแล้วพี่น้องได้แกงแล้วแกงใหญ่ๆเลยมีแต่ดอกงามๆพุ่นผึ่งดำผึ่งดำก็โอ้ยหลังดอกเนียนดีขนาดพุ่น บ่มีห้อยแท้ห้อยกัดเลยพี่น้อง งามอีหลีเฮ็ดหน้าหนาวเอาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่า ลุ้นให้เต็มตาน้ำกันมื้อนี้ พออีกบ่
เออสี่ดอกสิ
นั่น
ยุ่มละสองดอก
นั่นสิมานมานมานยังว่ามานมื้อนี้ เอาแบบแพ็คคู่เลย
เบื้องเดียวเนาะ
สองดอก สองดอกงามๆ
โอ้ยหมด
อีกสองดอกพี่น้องยางงามคือกัน
เบื้องเดียวเนาะ
โฮมเดียว โฮมกอโฮมเดียวพี่น้อง
เฮ้ย
ผมเคยออกเคยเก็บ มากกับบ่ผิดหวัง ส่งไปตาได้เก็บได้แกงเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้อง พ่อเรื่อยอยู่ เพิ่งขี้มิ้นพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลย เบิ่งยายเกดใส่ได้บ่
เอาได้อยู่ได้อยู่
ยังได้บ่
เออแกงได้อยู่
อ๋อหมานหมานหมาน ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง
แถวเวิงเดียวเนาะ
โอ้ยออกดีแห้งห่มนี่ พอเอาอยู่
หางพันทัวเด้อนี่ เบิ่งตัวมันคือดอกเห็ดบ่ก็ย้อนเสพอ
ดอกหนึ่งพี่น้อง
กะขาใหญ่ดีอยู่เด้อล่ะมันหัง
เมื่อยแดดบ่นอนเลย
มัน
<laughs> อยู่กลางแดด เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเด้
ตายตายเห็ดนี่
เนี่ย อู้ดอกงามซ้ำ
เวิ้งเดียวเนาะ
โฮมเดียวๆนี่รอไปรอมาได้เก็บเรื่อยๆ
โอ้ยมานมานพี่น้อง
เอาหาดีๆเป็นตะมานอยู่ดอกบ่นี่ หลุนเต็มตา พี่น้องผึ่งขาลายงามๆสองดอก
โอ้ยเวิ้งเดียว
อุ้ยโฮมนี่พอ เอาพี่น้อง ย่างไปพอเรื่อยๆเลยโฮมเดียวนี่เบื้องเดียว
ถือใจยายเกดคักมื้อนี้
ว่าแม่นสิเบิดไปแล้วพี่น้องหลังจากเฮ็ดคลิปวันที่24 24ได้ดอ
26
26อ้ายดอกนี้ให้งามครับพี่น้อง ดอกพอดีแกงเลย
ตะอ้อ
ก็เออยู่ ปาดพี่น้องมึงแน่มึงแน่มึงแน่ พอหั่งมันเลยบัดนี้ยายเกดพอหั่งมันเลยพี่น้อง
ขาเป็นขาเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยแม่สะอ่อนเด้บังแน่บังแน่ บังแน่
ลุยได้เด้ดิ
อุ้ย อุ้ยแม่ บ่นาเสือบ่นาเสือ28พฤศจิกายนพี่น้องยังมีดอกน้อยๆอยู่เฮ็ด
นี่แหละเนาะ
เป็นผึ่งกาล่าย่างงามเลย
จะจุ
เราไปเรามากับมานล่ะพี่น้อง คิดว่าตาจะเกตบ่อยู่ละมื้อนี้เต็มแท้
เต็มแท้พี่น้องเอ้ย
ถ้าพอแนวนี้
เฮ้ยตัดเสือไว้มันเกิดปีหน้า
เอาไปตองปกไว้นำ FC เพิ่นว่าตกปกไว้แน่เพิ่น ปล่อยกันอนุรักษ์ไว้พอได้เก็บดนๆพี่น้อง มันซุ่มดีแถวนี้มันเลยเกิดดี
มองหันออกคักแท้
แถวเคยเก็บประจำคิดว่าบ่อยู่ออก ดอกนึงพี่น้องโอ้ยป่านี่มีแต่ดอกงามๆเฮ็ด คนละป่าเด้อพี่น้องที่เฮ็ดคลิปเมื่อวันที่26มาอีกป่าหนึ่งใหญ่มาอีกป่าหนึ่ง อีกดอกหนึงพี่น้อง
โอ้ลำแห้ง
ดำไหนดำดีเนาะดำบันคนไทยคลิปบ้านี่ พี่น้องเอ้ยพูน แต่ว่ายังหนุ่มอยู่เนาะ
นมอยู่มันหังดำมัน
ดำ
ถือแดด
ถือแดดถืออากาศหนาว เบิ้งพี่น้องป๊าดงามกว่ากูเมื่อเด้อพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ เฮ็ดคลิปวันที่26ที่ผ่านมา หลายแต่ดอกบานพี่น้องแต่มื้อนี้เจอแต่ดอกจุ่มๆงามๆเลยมื้อนี้ โอ้เป็นตะมันอยู่พี่น้องมีแต่ดอกเป็นตะแกงแสบ รุ่นน้ำกันกับคนส่องป่าไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ อีกดอกหนึงพี่น้อง บานเต็มที แต่ว่าก็ยังดีอยู่
เหลือหน่อยหนึ่งสิเหยียบ
ดอกลายดอกดำเบิดพี่น้องเอ้ย มันถืกแดด อีกดอกหนึงพี่น้อง ตีนโพนแห้งๆก็เกิดได้ โอ้ย ตะเงิดหลาย
โอ้ย มันอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งติล่ะนี่
เอาพี่น้อง เก็บเห็ดผึ้งขาลายโฮมนั่น เก็บเบิดแล้วก็หาไสก็บ่ค่อยเห็นพี่น้อง ย้ายป่าก่อนบัดนี้ เดินทางไปเบิ่งเห็ดตับเต่าพี่น้อง เพื่อฟลุก เพื่อพ้อ ร่วมเดินทางไปนำกันพี่น้องกับคนส่องป่า ถ้าเห็ดตับเต่าบ่มีก็คือสิแม่นลาพี่ลาน้องกลับบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้ เป็นคลิปสั้นๆมื้อนี้ ได้เก็บเห็ดหลายอยู่โฮมเดียวพี่น้อง ไปโฮมอื่นก็บ่มี มันแห้ง โฮมที่เก็บหลายๆมันเป็นหม่องมันซุ่มพี่น้อง มันเลยเกิด โอ้ บ่มีบ่ อ๋อ เดินทางมาอีกป่านี่ละพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดตับเต่า สภาพอากาศบ่แม่นพี่น้อง มันบ่เกิด บ่มีเนาะ เฮ็ดจั่งใดเฮากลับบ้านบ่ ฮะ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านละพี่น้องบัดนี้ สิเบิดหมานแล้วล่ะพี่น้อง อ๋อ เดินทางจนทั่วแล้วพี่น้อง ก็ได้ส่ำได้ละพี่น้อง คือสิเบิดหมานแล้วล่ะคือบัดนี้ สรุปคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้เห็ดเริ่มวายเริ่มเบิดละ ก็ได้เก็บโฮมเดียวละพี่น้อง หลายๆแน่ หลังออกจากหั้นกะบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยมีพี่น้อง ไปทางอื่นมันแห้งเบิด ได้โฮมเดียวที่มันซุ่ม ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ได้แกงอยู่ มีแต่ดอกงามๆพุ้น หลักๆก็คือเห็ดผึ้งขาลายล่ะพี่น้อง ผึ้งเลือดหรือว่าผึ้งขาลาย ผึ้งดำก็ได้แน่สองสามดอก ได้แกงใหญ่ๆอยู่พี่น้อง เคิ่งตายายเกดอยู่ ถือว่าหมานส่ำหนึ่งอยู่พี่น้อง เพราะมันเป็นเห็ดปลายฤดู เอา คลิปนี้ลาพี่ลาน้องสักก่อนพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าเด้อพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจ ทุกการติดตามรับชมพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมละพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนบาดนี้ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง คนส่องป่าติดตามเก็บจนดอกสุดท้ายพุ้นละพี่น้องเห็ดนี่ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องซะก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ